ตำนานเขมรแดง สงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ความโหดร้ายเกินมนุษย์ เวลาพูดถึงเขมรแดง คุณผู้ฟังนึกถึงอะไรบ้างครับ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ความโหดร้ายเกินมนุษย์ สงครามเย็น หรือเรื่องผลกระทบถึงไทย เรื่องราวของเขมรแดงซับซ้อนยิ่งนัก ทำให้แม้จะเป็นเรื่องใกล้ตัว แต่ก็ไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่อย่างละเอียดเกินกว่าเรื่องราวการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เท่าใด ข้อมูลหลายอย่างก็ไม่นิ่ง ด้วยเหตุนี้ทางรายการจึงเล่าเรื่องของเขมรแดงแบบเข้าใจง่ายๆให้ฟังนะครับ ตั้งแต่การเติบโตของคอมมิวนิสต์กัมพูชา การชิงอำนาจระหว่างเจ้าสีหนุ ลอนนอล พลพต การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ สงครามเวียดนาม และผลกระทบที่มาถึงไทยแบบรวบรัดตัดตอน จุดเริ่มต้นของกระแสคอมมิวนิสต์ในกัมพูชาคศหนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าห้าสาม หลังสงครามโลกครั้งที่สองจบลง ญี่ปุ่นซึ่งยึดอำนาจกัมพูชาได้แพ้สงครามและต้องคืนกัมพูชาให้กับฝรั่งเศส และในปี หนึ่งเก้าสี่หก ก็ได้ให้สิทธิปกครองตนเองแก่กัมพูชา แต่สถานะยังถือเป็นอาณานิคม ในการนี้ทำให้กัมพูชามีรัฐธรรมนูญฉบับแรกในวันที่ หก พฤษภาคม หนึ่งเก้าสี่เจ็ด เป็นระบบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ ช่วงระหว่างนั้นกัมพูชามีการให้ทุนส่งคนไปเรียนที่ฝรั่งเศสจำนวนไม่น้อย หนึ่งในนั้นก็คือพลพต พ่อของเขาเป็นชาวนาซึ่งมีที่ดินและฝูงวัวของตัวเอง ทั้งมีเงินจ้างเพื่อนบ้านมาช่วยทำงานได้ สถานะพลพตจึงจัดอยู่ในชนชั้นกลางมีอันจะกิน ญาติของพลพตทำงานในวังมีเงินดี พ่อแม่จึงส่งเขาและพี่ชายไปอยู่กับญาติในพนมเปญตั้งแต่หกขวบ ญาติคนนี้ออกเงินส่งเสียให้พลพตเล่าเรียน ถึงไม่ได้เรียนเก่งอะไร แต่การแค่ได้เรียนหนังสือส่งผลให้เขามีเอกสิทธิ์สูงกว่าคนอื่นทั่วไป ในปี หนึ่งเก้าสี่แปด พลพตตัดสินใจเรียนนายช่าง และในปีต่อมาเขาก็สอบได้ทุนไปเรียนต่อด้านวิศวกรรมที่ฝรั่งเศส อันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาได้ศึกษางานของมาร์กและเลนิน เช่นเดียวกับเหล่านักเรียนทุนฝรั่งเศสอื่นๆ ที่ได้เรียนรู้ทักษะสังคมศาสตร์ใหม่ๆ ก็ล้วนอยากจะเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองในประเทศของตนเอง จึงได้จัดตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ขึ้นในปี หนึ่งเก้ ห้าหนึ่ง ต่อมาพระเจ้านโรดมสีหนุซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์แต่ยังมีอำนาจทางการเมืองได้มีความขัดแย้งกับนักการเมืองหลายประการประกอบกับการเมืองที่มีกระแสล้มล้างราชวงศ์เกิดขึ้นตามต่างจังหวัดสีหนุเลยทำรัฐประหารยึดอำนาจในปี หนึ่งเก้าห้าสอง ตั้งตัวเองเป็นทั้งกษัตริย์และนายกรัฐมนตรีชั่วคราว แน่นอนว่ากลุ่มนักศึกษาที่ปารีสก็ไม่พอใจการกระทำนี้และได้ออกแถลงการประณามเรียกสีหนุว่าคนทรยศต่อชาติ พลพตกลับมายังกัมพูชาในปี หนึ่งเก้าห้าสาม หลังโดนตัดทุนการศึกษาแม้ปีนั้นกัมพูชาจะได้เอกราชจากฝรั่งเศสแต่บ้านเมืองยังแตกแยกเป็นหลายฝ่าย พลพตได้เลือกเข้ากับทางเขมรเวียดมินซึ่งเป็นกลุ่มกองโจรคอมมิวนิสต์ต่อต้านรัฐบาลที่มีทั้งคนเขมรและคนเวียดนามเป็นสมาชิกต่อมาเขมรเวียดมินเสื่อมอำนาจเพราะกระแสปราบคอมมิวนิสต์ในเขมรทำให้มีคนหนีไปเวียดนามเหนือมาก ขณะนั้นเวียดนามแตกเป็นสองรัฐก็คือเวียดนามเหนืออยู่ฝ่ายคอมมิวนิสต์เวียดนามใต้อยู่ฝั่งโลกเสรี แต่พลพตยังอยู่และร่วมกับคนที่มีแนวความคิดมาร์กซิสต์เลนินิสต์เหมือนกันสร้างพรรคประชาชนขึ้นเพื่อเข้าชิงตำแหน่งในการเลือกตั้งปี หนึ่งเก้าห้าห้า ตอนนั้นพรรคประชาชนกำลังมาแรงพระเจ้าสีหนุเลยตัดสินใจสละราชบัลลังก์ลงมาเล่นการเมืองจริงจังโดยยกบัลลังก์ให้พ่อหรือเจ้านโรดมสุรามฤทธิ์แทนเข้าตั้งพรรคสังคมราษฎรนิยมขึ้นมาแข่งขันปรากฏว่าพรรคสังคมชนะทุกที่นั่งเจ้าสีหนุเลยสามารถปกครองประเทศแบบพรรคเดียวนี่ก็ทำให้ฝ่ายซ้ายเขมรรู้สึกหมดหวังที่จะสู้ด้วยแนวทางปกติ ขณะนั้นทางเวียดนามเหนือได้แนะนำให้ฝ่ายซ้ายเขมรอย่าเพิ่งได้โต้ตอบด้วยอาวุธเพราะคงทำอะไรไม่ได้มากพวกเขาจึงดำเนินการเงียบๆค่อยๆสะสมกำลังโดยฉากหน้าพลพตเป็นครูสอนหนังสือแต่เบื้องหลังก็คอยเป็นตัวกลางติดต่อประสานงานต่างๆอยู่ เกมการเมืองวุ่นวายคศหนึ่งเก้าห้าห้าถึงหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หลังสีหนุชนะเลือกตั้งเกมการเมืองของกัมพูชาก็ดำเนินไปอย่างซับซ้อนและวุ่นวาย ในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ พระเจ้านโรดมสุรามฤทธิ์สิ้นพระชนม์สีหนุจึงตั้งตนเป็นผู้นำประเทศทั้งทางราชและทางหลวงก่อให้เกิดกระแสความไม่พอใจมาเรื่อยๆจนกลายเป็นจราจลในปี หนึ่งเก้าหกสอง ครั้งนั้นสีหนุเลยยอมยุบสภาและมีการเชิญสมาชิกฝั่งซ้ายกับกัมพูชาเข้าพบโดยให้เหตุผลว่าจะมาคุยเรื่องการปกครองใหม่ร่วมกัน พลพตเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ถูกเรียกตัวแต่เขาก็ไม่เชื่อใจจึงหลบหนีไปยังชายแดนเพื่อร่วมกับพรรคเวียดกงทำให้กลายเป็นนักปฏิวัติโดยสมบูรณ์ ในเวลานี้เองเขาก็เริ่มมีแนวความคิดว่าพวกชาวนาในต่างจังหวัดนี้แหละคือแรงสำคัญของการปฏิวัติเพื่อให้ประเทศกลายเป็นสังคมนิยมและเริ่มคิดถึงสังคมการเกษตรในอุดมคติ พลพตเดินทางไปจีนในปี หนึ่งเก้าหกหก โดยเขาได้เรียนรู้ทฤษฎีคอมมิวนิสต์อย่างเข้มข้นและได้เห็นการปฏิวัติวัฒนธรรมที่กำลังเกิดแบบสดๆเดวิดแซนเลอร์ได้วิเคราะห์ว่ามันกลายเป็นแนวทางให้เขาจัดการปัญหาทางการเมืองของกัมพูชาในเวลาต่อมา ส่วนทางด้านสีหนุซึ่งชนะเลือกตั้งเป็นผู้ครองต่อได้พยายามดำเนินนโยบายวางตัวเป็นกลางขณะที่ประเทศรอบข้างทั้งลาวและเวียดนามต่างมีสงครามกลางเมืองระหว่างทั้งสองฝ่าย สีหนุทำการหลายอย่างเพื่อเอาใจทั้งฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาเขาอนุญาตให้พวกเวียดนามเหนือมาวางกองกำลังอยู่ชายแดนตะวันออกรวมทั้งฝั่งฝ่ายคอมมิวนิสต์สามารถใช้ท่าเรือเขมรขนส่งยุทธปัจจัยต่างๆว่ากันว่าที่เจ้าสีหนุทำแบบนี้เพราะเขาเชื่อว่าสักวันจีนจะครองคาบสมุทรอินโดจีนดังนั้นจึงควรสวามิภักดิ์ไว้ ในช่วงเวลาดังกล่าวสีหนุยังอนุญาตให้นายพลลอนนอนซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมที่โปรอเมริกาจัดการกับพวกฝั่งซ้ายอย่างรุนแรงแต่ข้อหลังนี้ซื้อใจของพวกฝั่งขวาของกัมพูชากลับมาไม่ได้แถมช่วงนั้นเศรษฐกิจของกัมพูชายังตกต่ำทำให้ความนิยมในตัวสีหนุต่ำลงและถูกมองว่าโปรคอมมิวนิสต์ เมื่อประเทศกัมพูชามีการเลือกตั้งในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน หนึ่งเก้าหกหก ฝ่ายอนุรักษ์นิยมชนะที่นั่งในสภาไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลอนนอนได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีและสั่งให้ชาวบ้านหยุดขายผลผลิตทางการเกษตรแก่ฝ่ายคอมมิวนิสต์บังคับเอาปืนจ่อให้ขายกับรัฐบาลโดยตรงเท่านั้นซึ่งก็ให้ราคาไม่ดีทำให้พวกเกษตรกรไม่พอใจและพอชาวบ้านลุกฮือขึ้นก็โดนลอนนอนปราบเบ็ดเสร็จมีผู้เสียชีวิตนับร้อย จากเหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ประชาชนเกิดภาพจำว่าลอนนอนเป็นคนโหดร้ายและทำให้มีคนเข้าร่วมกับฝ่ายคอมมิวนิสต์เป็นอันมาก อันหนึ่งยุคนี้สีหนุเป็นคนเริ่มเรียกเขมรคอมมิวนิสต์ว่าเขมรแดงและทุกคนก็เรียกตาม ปฏิวัติกัมพูชายุคของลอนนอนคศหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งเก้าเจ็ด ห้า เดือนมีนาคม หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ขณะที่สีหนุเดินทางไปที่ยุโรปเกิดการประท้วงต่อต้านเวียดนามเหนือครั้งใหญ่ขึ้นในเขมรเพราะมีคนอ้างว่าพบเอกสารสำคัญที่เป็นแผนยึดครองกัมพูชาของพวกคอมมิวนิสต์ ลอนนอลฉวยโอกาสนี้ยึดอำนาจเบ็ดเสร็จสั่งกวาดล้างชาวเวียดนามล้มระบบกษัตริย์ตั้งประเทศเป็นสาธารณรัฐเขมรแม้จะมีประชาชนกัมพูชาบางส่วนลุกขึ้นมาประท้วงก็โดนทหารจัดการอย่างรุนแรงมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บมากมาย ว่ากันว่าหลังลอนนอลครองอำนาจชาวเวียดนามนับพันในกัมพูชาถูกสั่งฆ่าแล้วนำศพไปทิ้งแม่โขง จากคนเวียดนามที่เคยมีจำนวนราว สี่แสนห้าหมื่น คนนั้นมี หนึ่งแสน คนหนีออกนอกประเทศ สองแสน ถูกรัฐส่งตัวไปเวียดนามใต้ เมื่อผ่านไปห้าเดือนก็เหลือคนเวียดนามแค่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น คนเท่านั้น สีหนุที่โดนยึดบัลลังก์ไปแล้วได้เดินทางไปที่ปักกิ่งเพื่อพูดคุยกับโจเอินไหลซึ่งได้เชิญผู้นำเวียดนามเหนือมาด้วยทั้งสองฝ่ายแนะให้สีหนุร่วมมือกับเขมรแดงเพื่อโค่นล้มลอนนอน เมื่อสีหนุตกลงโจเอินไหลจึงไปเจรจากับพลพตซึ่งขณะนั้นอยู่ที่จีนเหมือนกัน เขาสร้างปรากฏการณ์ประสานความเชื่อมโยงจนสถาบันกษัตริย์สามารถเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับกลุ่มคอมมิวนิสต์ได้เข้าทำนองศัตรูของศัตรูก็คือมิตร ความที่สีหนุเข้ากับเขมรแดงนี้มีผลมากเพราะจริงๆยังมีประชาชนรักเขาเยอะเมื่อบวกกับคนที่เกลียดลอนนอนมาสวามิภักดิ์เพิ่มทำให้เขมรแดงยิ่งใหญ่ขึ้นทั้งด้านกำลังคนและกำลังทรัพย์ ระหว่างนี้พวกเวียดนามเหนือได้บุกเข้าไปโจมตีลอนนอนทำให้เวียดนามใต้และอเมริกาส่งกำลังมาสนับสนุนลอนนอนเป็นอันมาก โดยทางอเมริกาได้ทิ้งระเบิดถล่มกัมพูชากว่าตอนที่จัดการญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่สองเสียอีกนี่ผลักดันให้ชาวบ้านที่โดนลูกหลงมีความเจ็บแค้นแต่นั้นมาจึงเกิดสงครามกลางเมืองระหว่างลอนนอนและเขมรแดง ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง พลพตได้เดินทางไปเยี่ยมชาวบ้านในเขตที่เขมรแดงชิงมาได้โดยเขาให้ทหารช่วยสร้างระบบสหกรณ์และการพัฒนาระบบที่ดินทำให้ความเป็นอยู่โดยรวมดีขึ้นช่วงนี้เองที่เขมรแดงเริ่มให้ทุกคนแต่งตัวเหมือนเหมือนกันคือใส่ชุดดำพันผ้าขาวม้าลายขาวแดงและสวมรองเท้าที่ทำจากยางรถยนต์ทั้งนี้เพื่อความเท่าเทียมกันเวลานั้นเขมรแดงแข็งแกร่งเหี้ยมหาญรุกตีใส่ฝ่ายรัฐบาลได้ชัยชนะหลายครั้ง ด้านรัฐบาลลอนนอนแม้จะมีอเมริกาหนุนหลังแต่ก็มีการคอร์รัปชันมากจนอ่อนแอ เมื่อเห็นท่าไม่ดีลอนนอนจึงชิงลาออกหนีไปตั้งแต่ต้นเดือนเมษายน หนึ่งเก้าเจ็ เจ็ดห้า ทหารของรัฐบาลเห็นลอนนอนหนีต่างก็พากันยอมแพ้ กรุงพนมเปญจึงแตกในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ซึ่งเวลานั้นชาวบ้านต่างก็ร้องยินดี เชิดชูเขมรแดงเป็นวีรบุรุษปลดปล่อยประชาชนจากความโหดร้ายของเผด็จการ คนเหล่านั้นไม่รู้เลยว่าชีวิตพวกเขาต่อจากนี้จะตกอยู่ใต้การปกครองที่เลวร้ายกว่าของลอนนอนเสียอีก ไม่สิ เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเลยก็ว่าได้ พวกเขมรแดงยึดพนมเปญได้ช่วงเช้าวันที่ สิบเจ็ด เมษายน หนึ่งเก้าเจ็ดห้า บ่ายวันนั้นพวกเขาก็เร่งรีบกวาดต้อนผู้คนออกจากพนมเปญทันที โดยอ้างว่าพวกอเมริกาจะมาทิ้งระเบิดใส่ จริงๆแล้วพวกเขาต้องการพาคนเหล่านี้ไปทำการเกษตรตามต่างจังหวัด เพื่อเสริมสร้างให้กัมพูชาเป็นประเทศเกษตรในอุดมคติ ที่สามารถพึ่งตัวเองสมบูรณ์ นอกจากนี้การดังกล่าวยังเป็นการทำลายระบบทุนนิยมและชนชั้นด้วยนั่นเอง มีตัวอย่างบางตอนของผู้ต้องเผชิญชะตากรรมอันโหดร้ายนี้คือ ยาสึโกะ นาอิโตะ ซึ่งได้บันทึกเรื่องราวไว้ในหนังสือ สี่ ปีนรกในเขมร เธอเป็นหญิงสาวชาวญี่ปุ่นที่แต่งงานกับทูตกัมพูชา เรียกได้ว่าเป็นชนชั้นสูง มีเอกสิทธิ์มากมายในยามปกติ แต่ก็ไม่พ้นโดนเขมรแดงสั่งเหมือนหมูเหมือนหมา แม้ยาสึโกะจะดูมีอายุมากกว่าวัย ทั้งยังเย็บผ้าเป็น ทำให้ไม่ต้องทำงานหนักมาก แต่เธอก็ต้องสูญเสียลูกชายสองคน ลูกสาวบุญธรรมอีกหนึ่ง และสามีด้วยโรคภัยไข้เจ็บที่หายได้ไม่ยากในสถานการณ์ปกติ กระนั้นยาสึโกะก็บอกว่าพวกเขาโชคดีแล้วที่ตายไปก่อน ไม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ มีคนเล่าว่าผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่บ้านใกล้ๆกลายเป็นมนุษย์กินคนไปแล้ว พวกเขาว่าเธอเป็นผู้หญิงดีๆธรรมดานี่แหละ ไม่ได้เป็นผีปอบอย่างที่พวกทหารว่ากันเลย เธอหิวจนกระทั่งเมื่อสามีเสียชีวิตจากการกินของมีพิษ เธอก็เอาเนื้อเขามาทำอาหารกินและเลี้ยงลูกๆด้วย โดยไม่รู้ว่าพิษในตัวเขาจะทำให้เธอและลูกต้องเสียชีวิตเช่นกัน นอกเหนือจากความอดอยากและการใช้แรงงานหนักแล้ว พวกเขมรแดงก็ยังโหดเหี้ยมยิ่งนัก หากใครทำงานไม่ได้ก็จะถูกสั่งลงโทษทันที ซึ่งส่วนมากมักจบลงด้วยความตาย สารพัดวิธีเท่าที่คนลงโทษจะคิดออก เนื่องจากต้องการประหยัดกระสุน อาวุธที่ใช้ในการสังหารคนเหล่านี้จึงมักจะเป็นอะไรบ้านๆและป่าเถื่อน ไม่ว่าจะเป็นไม้ไผ่เหลาแหลมๆ ไม้หน้าสาม จอบเสียม เคี้ยวเกี่ยวข้าว ในเหตุการณ์นี้เด็กจำนวนมากถูกจับฟาดเข้ากับต้นไม้จนเสียชีวิต ด้วยเหตุผลที่ว่าโตขึ้นจะได้ไม่กลับมาแก้แค้น ความโหดร้ายยิ่งกว่านั้นก็คือการโดนจับเข้าคุกเขมรแดงด้วยข้อหาว่าเป็นชนชั้นนายทุนบ้างนิยมต่างประเทศบ้างซึ่งคนที่เป็นเหยื่อสำคัญได้แก่เชื้อพระวงศ์ข้าราชการพระหมอปัญญาชนศิลปินคนที่ไม่ใช่คนกัมพูชาแท้เช่นมีเชื้อสายไทยจีนหรือเวียดนามคนใส่แว่นเพราะดูมีความรู้ไม่ใช่ชนชั้นกรรมาชีพ บางแหล่งบอกว่ามีนักเรียนนอกโดนเรียกกลับประเทศเพื่อมารับโทษด้วยซึ่งเป็นเรื่องย้อนแย้งยิ่งเพราะพลพตเองก็เป็นชนชั้นกลางชั้นสูงและเป็นนักเรียนนอกมาก่อนที่รู้จักแนวความคิดคอมมิวนิสต์ได้ก็เพราะไปเรียนเมืองนอก การโดนจับเข้าคุกนั้นเลวร้ายยิ่งเพราะต้องผ่านการทรมานมากมายให้รับสารภาพผิดในสิ่งที่ตนเองไม่ได้ทำด้วยวิธีการโหดร้ายสุดจินตนาการก็เช่นการถูกแขวนบนขื่อกลางแดดเหมือนตากผ้าการจับกดน้ำการห้อยหัวช็อตไฟฟ้าและอีกสารพัดวิธีที่สันดานดิบมนุษย์จะนึกออก ในที่สุดถ้าไม่เสียชีวิตไประหว่างนั้นก็จะโดนสั่งไปที่ทุ่งสังหารที่เอาไว้ประหารและฝังกลบคนผู้ทำผิดในวาระสุดท้ายอยู่ดี แม้ไม่มีใครทราบตัวเลขแน่ชัดแต่คาดว่ามีผู้เสียชีวิตจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ดังกล่าวหนึ่งล้านถึงสามล้านคน จากประชากรทั้งหมดในเวลานั้น เจ็ดจุดแปด ล้านคนมีคนคำนวณผู้ชายเสียชีวิตไปถึง สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และผู้หญิงเสียชีวิตไปถึง สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยากที่จะมีการสังหารหมู่ไหนเสมอเหมือนเรื่องของเขมรแดงนี้ นอกจากการฆ่าล้างคนแล้วพลพตยังสั่งให้ทำลายสิ่งก่อสร้างต่างๆที่แบ่งแยกชนชั้นไม่ว่าจะเป็นวัดโรงเรียนโรงแรมโรงพยาบาลล้วนแล้วแต่ถูกถล่มไปด้วยเรียกว่าเขาต้องการทำให้เป็นสังคมการเกษตรแบบสุดโต่งโดยแท้จริง ถือเป็นการตลกร้ายที่ขำไม่ออกอย่างหนึ่งที่แผนเศรษฐกิจนรกแตกของกัมพูชาในครั้งนี้มีชื่อว่ามหารุดพล มันเป็นนโยบายอันผิดพลาดและขาดความรู้ส่งผลให้คนตายไปเป็นล้านๆหลังเขมรแดงยึดประเทศกัมพูชาได้กลายเป็นกัมพูชาประชาธิปไตยเจ้าสีหนุได้กลับมาครองอำนาจในฐานะประธานาธิบดีชายคนนี้เคยเป็นทั้งกษัตริย์นายกและประธานาธิบดีชาติคอมมิวนิสต์ไม่น่าจะมีคนไหนทำได้อีกแล้วกระมัง ซึ่งเขาพยายามเดินทางไปยังประเทศต่างๆเพื่อขอการรับรองรัฐบาลเขมรแดงเวลานั้นแม้กระทั่งสหรัฐหรือสหประชาชาติยังรับรองเขมรแดงเป็นรัฐบาลอันถูกต้องของกัมพูชา ส่วนหนึ่งเพราะต้องการสนับสนุนจีนที่เป็นลูกพี่ของกัมพูชา เพราะตอนนั้นอเมริกากำลังเป็นมิตรกับจีนเพื่อคานอำนาจโซเวียตและยังไม่มีใครรู้ว่าเขมรแดงเลวขนาดไหน อย่างไรก็ตามเมื่อเสียหนุพบความจริงที่โหดร้ายว่าเขมรแดงป่าเถื่อนอย่างไรในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก เขาก็พยายามจะลาออกแต่โดนพวกเขมรแดงจับตัวไว้ขังในวังอำนาจจึงตกอยู่กับพลพตโดยสมบูรณ์ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นี่เองเวียดนามเหนือรบชนะเวียดนามใต้รวมประเทศกันสำเร็จแต่กลับมามีปัญหากับเขมรแดง ประเทศกัมพูชาได้ระบุไว้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ว่าตอนนั้นเกิดปัญหาขึ้นสามประเด็นสำคัญก็คือ หนึ่ง ความพยายามแผ่ขยายอิทธิพลของเวียดนามไปยังประเทศอื่นๆในอินโดจีนเพื่อคานอำนาจกับประเทศที่มีขนาดใหญ่กว่าอย่างเช่นจีน คณะฝ่ายจีนก็สนับสนุนให้กัมพูชาเป็นรัฐกันชนของตนเพื่อปิดล้อมเวียดนามด้านภูมิรัฐศาสตร์เพราะเวียดนามมีสถานะเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของสหภาพโซเวียตที่เป็นคู่แข่งรายสำคัญ สอง ความไม่ลงรอยระหว่างสองประเทศจากพื้นที่ทับซ้อนบริเวณชายแดนเมื่อเวียดนามพยายามตั้งฐานใกล้กับชายแดนของกัมพูชาจนรัฐบาลเขมรแดงกังวลว่าตนอาจถูกรุกรานหรือแทรกแซงให้เกิดรัฐประหารภายในหลังเกิดเหตุปะทะประปรายหลายครั้งบริเวณชายแดนบ่อยครั้ง สาม พลพตที่ไม่ต้องการเจรจากับเวียดนามตามคำแนะนำของจีนทำให้ฝ่ายจีนลดความช่วยเหลือด้านการทหารลงแต่ก็ยังสนับสนุนทางการทูตในฐานะพันธมิตรกับกัมพูชาอยู่เพื่อบีบให้พลพตยอมรับข้อเสนอดังกล่าว ต่อมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด กลุ่มเขมรแดงเกิดแตกคอกันบ้างก็ว่าสาเหตุมาจากการแย่งชิงอำนาจภายในแต่บ้างก็ว่าเพราะกัมพูชาสู้แพ้เวียดนามแล้วต้องถอยร่นทำให้พลพตไม่พอใจสั่งลงโทษทหารที่ล่าถอยไปเข้าคุกทรมานทหารเขมรที่หนีมาจากการไปรบเวียดนามเลยลุกฮือต่อต้านรัฐบาลขึ้นมา ทั้งนี้ทหารกบฏจำนวนหนึ่งหนีเข้าเวียดนามรวมทั้งคนระดับหัวหน้าอย่างเฮงซัมรินที่ภายหลังได้ก่อตั้งแนวร่วมสามัคคีประชาชาติกู้ชาติกัมพูชาขึ้นมาต่อต้านพลพต หนึ่งในคนที่ไปเข้ากับเฮงซัมรินคือฮุนเซนคนเดียวกับที่เป็นนายกกัมพูชาในตอนนั้นตอนวัยรุ่นเขาก็เป็นสมาชิกเขมรแดงที่มีความดีความชอบคนหนึ่งแต่พอแตกกับพลพตเลยต้องหนีไปที่เวียดนามด้วย นอกจากกลุ่มเฮงซัมรินแล้วเขมรแดงยังแตกออกไปอีกหลายก๊กมีพวกที่เข้ามาบุกปล้นไทยด้วยเช่นกัน ตามที่เล่าไปตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เกิดการปะทะกันระหว่างเวียดนามและเขมรแดงขึ้นบ่อยครั้งแม้ทางจีนจะพยายามเข้ามาไกล่เกลี่ยแต่ก็ไม่มีใครยอมใครจุดแตกหักมาถึงในวันคริสต์มาสปี หนึ่งเก้า เจ็ดแปด ทัพเวียดนามพร้อมกำลังของเฮงสำรินได้บุกกัมพูชา พวกเขาใช้เวลาเพียงสองอาทิตย์ก็ล้มรัฐบาลพลพตได้สำเร็จ ก่อตั้งรัฐบาลใหม่ สาธารณรัฐประชาชนกัมพูชา หรือสาธารณรัฐประชามานิตกัมพูชา เมื่อรัฐบาลล่มได้เกิดความวุ่นวายไปทั่ว ชาวเขมรนับแสนรีบหนีตายออกนอกประเทศ ทั้งที่หนีสงครามของเวียดนามหนีการกดขี่อันยาวนานของเขมรแดง รวมไปถึงการหนีลัทธิคอมมิวนิสต์ ประเทศใกล้เคียงก็เหลือแต่ไทยที่ยังไม่เป็นคอมมิวนิสต์ ดังนั้นจุดหมายของพวกเขาจึงเป็นประเทศไทย ประชาชนกัมพูชาเดินเท้าฝ่าป่า หลบหนีเจ้าหน้าที่ทหาร รวมไปถึงกับระเบิดนับล้านล้านลูก ที่มาจากทั้งเขมรฝั่งกันคนออก และที่ไทยฝั่งกันศัตรูเข้า รวมถึงระเบิดที่ชาติอื่นๆทิ้งไว้ตอนสู้รบ เพื่อหนีไปตายเอาดาบหน้า รัฐบาลไทยในยุคนั้นนำโดยพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ คศหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หรือพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้ตัดสินใจเปิดประตูต้อนรับชาวกัมพูชาที่หนีเข้ามาประเทศ และได้ตั้งค่ายอพยพขนาดใหญ่ให้ ที่แรกอย่างเป็นทางการ และที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือ เขาอีด่าง ณ อำเภอตาพระยาจังหวัดปราจีนบุรี ปัจจุบันอยู่ในจังหวัดสระแก้ว โดยไทยได้รับสนับสนุนจาก ยู เอ็น และองค์กรระหว่างประเทศมากมาย จนกลายเป็นค่ายที่สามารถรับรองผู้อพยพนับแสนคน ในพื้นที่ สองจุดสาม ตารางกิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีค่ายเล็กๆกระจายไปตามชายแดนอีกมากกว่า หกสิบ แห่ง สถานการณ์ในภูมิภาคอินโดจีนเวลานั้นค่อนข้างตึงเครียด เขมรแดงที่ยังเหลือก็พยายามทำสงครามกองโจรกับเวียดนามอยู่เรื่อยๆ แม้อ่อนล้าเต็มที เพราะเขาขาดการสนับสนุนจากต่างชาติเช่นแต่ก่อน ในเวลานั้นนายกชาติชายชุนหวัน คศหนึ่งเก้าแปดแปด ถึง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หรือพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้ผลักดันนโยบายเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า เพราะเล็งเห็นว่าถ้าเกิดความสงบทั้งภูมิภาครวมถึงไทยจะเจริญ เขาได้จัดการเจรจาเขมร ซึ่งตอนนั้นแตกเป็นสี่ฝ่าย ฝ่ายเขมรแดง ฝ่ายแนวร่วมปลดปล่อยแห่งชาติประชาชนเขมร เป็นกลุ่มที่ไม่ชอบรัฐบาล แต่ก็ไม่ใช่คอมมิวนิสต์ ฝ่ายสีหนุ และฝ่ายฮุนเซน รวมทั้งกับเวียดนาม ถือเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญที่ช่วยให้เวียดนามยอมถอนทัพจากกัมพูชาไปในที่สุด นับว่าสิ้นสุดความตึงเครียดตลอดหลายปีที่ผ่านมา พลพตเสียชีวิตเพราะหัวใจล้มเหลวในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ซึ่งก่อนหน้านั้นเขามีโรครุมเร้ามากมายและเป็นอัมพาตครึ่งซีกต้องหนีลูกน้องที่ทรยศหัวซุกหัวซุนเพราะเสื่อมบารมีสุดท้ายก็โดนจับขังในบ้านหลังหนึ่ง มีนักข่าวของอเมริกันได้เข้าพูดคุยกับพลพตในบ้านนั้นซึ่งพลพตได้กล่าวกับผู้มาเยือนว่าผมอยากให้คุณรู้ว่าทุกสิ่งที่ผมทำไปนั้นทำเพื่อประเทศและที่ว่าคนตายเป็นล้านมันเยอะไปคุณรู้ไหมคนอื่นๆพวกทารกพวกเด็กๆผมไม่ได้สั่งให้เขาฆ่าเลย แม้กระทั่งการจะตัดสินใจว่าความตายของพลพตเป็นเพราะโรคหัวใจแต่ก็ยังมีบางกระแสกล่าวว่าโดนลูกน้องเก็บหรือฆ่าตัวตายเพื่อหนีการถูกส่งตัวไปตัดสินโทษ พลพตตายโดยที่ยังไม่ได้รับโทษอะไรเลย หัวหน้าเขมรแดงส่วนใหญ่ตายเองเพราะชราคนที่ยังมีชีวิตและกำลังอยู่ในกระบวนการตัดสินพิจารณาคดีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จนเหลือเพียงคนเดียวในตอนนั้นคือเขียวสัมพันธ์ปัจจุบันแม้กัมพูชาจะพัฒนาไปมากมีตึกรามบ้านช่องสมัยใหม่เกิดขึ้นมากแต่ก็ยังมีร่องรอยความเสียหายหลายอย่างปรากฏให้เห็นโบราณสถานต่างๆเช่นนครวัดได้ถูกทำลายไปมากรูปปั้นถูกตัดเสียนกำแพงยังมีรอยกระสุนฝัง คนที่ได้รับผลกระทบช่วงเขมรแดงปกครองที่ยังมีชีวิตก็มากมายทั้งคนกัมพูชาคนไทยรวมถึงชาวต่างชาติอื่นๆที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในประเทศช่วงนั้น ถึงการต่อสู้จะจบลงในนานหลายสิบปีแล้วแต่ปัจจุบันก็ยังมีผู้เสียชีวิตและพิการจากความขัดแย้งครั้งนั้นเพิ่มเรื่อยๆเพราะทุ่นระเบิดที่ฝังไว้ตามชายแดนตั้งแต่ช่วงสงครามระอุไม่ได้รับการเก็บกู้หมดจากสถิติปี สองพันสิบเจ็ด กล่าวว่าบริเวณที่มีระเบิดทั้งทุ่นระเบิดและระเบิดชนิดอื่นๆในกัมพูชานั้นอาจกว้างถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ตารางกิโลเมตรจากพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามสิบห้า ตารางกิโลเมตร ประวัติศาสตร์เรื่องนี้ถือว่าค่อนข้างใหม่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ถึงชั่วอายุคนและมีบาดแผลหลงเหลืออยู่เยอะมันถือเป็นบทเรียนสำคัญที่เราทุกคนควรเรียนรู้เพื่อไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำสองไม่ว่าจะกับใครฝ่ายไหนประเทศใดก็ตาม นี่คือเรื่องราวตำนานของเขมรแดงตำนานการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ความโหดร้ายเกินมนุษย์สงครามเย็นที่เกิดขึ้นในประเทศกัมพูชาและเวียดนาม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ